สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้เราไปดูกันนะครับว่า ภายในระยะสามเดือนนะครับหลังจากที่เราทำการผ่าเครื่องไปนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องหรือว่ากรองน้ำมันเครื่องของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ จะอุดตันหรือจะสะอาดเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราทำการผ่าเครื่องนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับคันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับอย่างที่ทำคลิปมา สองสาม คลิปต่อเนื่องกันมานี้นะครับก็คือใบวาล์วละลายนะครับไม่รู้ว่าขับขี่กันยังไงนะครับใบวาล์วละลายนะครับ เอฟ ซี จ้าอ่าก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะใบวาล์วมันอาจจะละลายได้เนื่องจากความร้อนสูงการอมความร้อนนะครับจาก การที่ปล่อยน้ำมันเครื่องขาดแล้วก็การเติมน้ำมันเครื่องเกินนะครับย่อมทำให้เครื่องยนต์ของเราร้อนสะสมความร้อนนั่นเองนะครับทุกท่านก็ในคลิปที่ผ่านมานะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือน้ำมันเครื่องขาดนะครับพอน้ำมันเครื่องขาดแล้วโซ่ราวลิ้นนะครับมันไม่มีน้ำมันไปเลี้ยงมันก็เลยทำให้ยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ สึกหรอแล้วก็โซ่หย่อนยานในลักษณะแบบนี้ทำให้มีโอกาสที่เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องจะรูดได้ในลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะรถคันไหนที่ใช้ชุดกดโซ่ราวลิ้นแบบแต่งนะครับคันไหนใช้ชุดกดโซ่ราวลิ้นแบบแต่งนะครับเวลาเรามาจับเฟืองอ่าปั๊มน้ำมันเครื่องมันจะรูดไปเลยนะครับถ้าหากว่าโซ่ราวลิ้นหย่อนแบบนี้นะครับทุกท่านนะอ่ามันจะรูดไปเลยนะอ่าเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจับมาเทียบกันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะทีนี้นะครับเมื่อเราพบเจอปัญหาแล้วนะครับว่าน้ำมันเครื่องขาดเนี่ยนะครับเวลาน้ำมันเครื่องขาด เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องจะไม่ดีดน้ำมันหรือว่าจะไม่กวักน้ำมันขึ้นไปหาโซ่ราวลิ้นนะครับโดยปกติแล้วโซ่ราวลิ้นชุดยางกลิ้งยางกดนะครับจะใช้ เฟืองราวลิ้นนะครับไม่ใช่เฟืองราวลิ้นนะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเวลาเครื่องยนต์ทำงานมันจะสลัดน้ำมันขึ้นไปหาโซ่โซ่ก็จะลากเอาน้ำมันนะครับไปหล่อเลี้ยงหล่อลื่นยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่แล้วก็เฟืองราวลิ้นแล้วก็ลูกปืนต่างๆภายในห้องนี้นะครับตัวสำคัญเลยก็คือเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับถ้าหากว่าน้ำมันขาดระดับก็งานงอกเลยนะครับทีนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นไปแล้วนะครับอ่าตรงนี้โซ่ราวลิ้นใหม่มันตึงเลยตั้งแต่ใส่มันก็ตึงแบบนี้นะครับทุกท่านนะอ่ายางกลิ้งใส่ไปแล้วนะครับนี่นะครับเมื่อเราใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไปมันก็จะตึงแบบนี้แล้วก็ตัวกดโซ่ราวลิ้นมันก็จะห่างแบบนี้นะครับทุกท่านนะนี่มันจะมีช่องว่างแบบนี้ถ้าโซ่ราวลิ้นตึงนะครับจะห่างอยู่ประมาณเซนกว่าๆระหว่างแขนกดกับแคร้งเครื่องนะครับมันจะห่างกันแบบนี้นะในคลิปที่ผ่านมานะครับก็ได้นำเสนอไปแล้วนะ ทีนี้นะครับเมื่อเราเคลียร์ห้องนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการเปิดห้องคลัตช์ออกมาทำการเช็คกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ทำไมถึงต้องทำการเช็คกรองน้ำมันเครื่องเพราะว่า โซ่ราวลิ้นนะครับมันร้อนแล้วมันไปกิน ยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ละลายจนหมดเลยนะครับเศษสิ่งสกปรกจากยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ที่มันละลายนะครับมันก็จะเข้าไปอุดตันไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เห็นนะครับอ่าทีนี้นะครับผมย้อนกลับไปให้ดูนะครับ อ่าวิธีการไล่ลมตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับของตระกูลเวฟทั้งหมดเลยนะครับก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็แยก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 แบบนี้ก็แยกจนกว่ามันจะตึงมือถ้ายังไม่ตึงก็เพิ่มน้ำมันลงไปอีกแบบนี้แล้วก็แยกนะครับทุกท่านก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยถ้ามันตึงมือนะครับแบบนี้อันนี้เริ่มตึงแล้วนะครับนี่กดไม่ลงแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกท่านนะ อ่านี่ก็คือวิธีการไล่ ลมกระบอกดันโซ่ราวลิ้นทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาโยกดูถ้ามันไม่จมลงว่ามันยังตึงอยู่ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้ามันตึงก็กระบอกชำรุดนะครับทีนี้เรากระโดดกันมาที่ห้องคลัตช์เลยนะครับ เมื่อเราทำการเปิดห้องคลัตช์ออกมาภายในรถนะครับมอไซค์ทุกรุ่นจะมีไส้กรองน้ำมันเครื่องอยู่สองตำแหน่งเป็นหลักนะครับสองตำแหน่งเป็นหลักนะ โดยรถแต่ละรุ่นแต่ละค่ายจะวางไส้กรองน้ำมันเครื่องไว้ในจุดที่ต่างกันออกไปนะครับแต่จะมีจุดหนึ่งที่เหมือนกันเลยนะครับนั่นก็คือกรองหยาบนะครับกรองหยาบมันจะมีกรองหยาบกับกรองละเอียดนะครับทุกท่านกรองหยาบจะอยู่ด้านล่างของเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ด้านล่างของเครื่องยนต์นะอ่ารุ่นนี้ดูดีๆนะครับรุ่นนี้ไม่มีสตาร์ทมือนะครับคลัตช์จะเป็นแบบนี้นะครับน็อตสี่ตัวนะครับบางทีรุ่นสตาร์ทมือก็เป็นน็อตสี่ตัวเหมือนกันเด้อชามคลัตช์ก้อนเด้อเอ้ยชามคลัตช์แผ่นเด้อ นี่นะครับอยู่ด้านล่างเลยนะครับทุกท่านนะอันนี้ขออภัยเวลาถ่ายคลิปไปมีปัญหาก็เลยต้องไปบันทึกคลิปเก่านะครับบันทึกคลิปออกมาตัดต่อใหม่นะครับก็เลยเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านนะ เครื่องมันร้อนนะครับถ่ายทำต่อเนื่องนะ ด้านล่างนะครับจะเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวถอดออกมาให้ดูนะอ่านะครับตรงนี้ตรงฝาปิดสามเหลี่ยมตรงคลัตช์ก้อนนะครับก็เป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องในตระกูลเวฟเหมือนกันนะครับอ่ากรองอะไรนะครับกรองที่ทุกท่านได้เห็นนั่นก็คือ กรองโรตารี่หรือว่ากรองแรงเหวี่ยงนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่ากรองแรงเหวี่ยงนะใช้เหวี่ยงสลัดสิ่งสกปรกให้ไปเกาะด้านข้างส่วนน้ำมันจะอยู่ตรงกลางนะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอดออกดูนะครับว่าข้างใน นะครับอ่านี่ตรงนี้เลยนะครับเมื่อเราถอดออกมันจะเป็นเบ้ากลมๆแบบนี้นะครับณตรงจุดนี้ก็คืออ่ากรองแรงเหวี่ยงนะครับหรือว่ากรองน้ำมันเครื่องกรองละเอียดนั่นเองนะครับถ้าเป็นยามาฮ่าก็จะเป็นตลับกลมๆโน้นอยู่ติดเพลาข้อเหวี่ยงข้างในโน้นนะครับทุกท่านนะถ้าเป็นตระกูลสปาร์กนะครับนี่เรามาดูกันนะครับเราจะขูดให้ดูเลย นะครับเราขูดให้ดูแบบนี้เลยนะครับนี่ก็คือเศษสิ่งสกปรกนะครับเศษสิ่งสกปรกที่เราว่าอยู่นี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นเศษยางกลิ้งยางกดนะครับที่มันเสียดสีกันมันละลายลงมาแล้วก็ขึ้นมาตามไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับก็มาถูกดักไว้ณตรงจุดจุดนี้นะครับอันนี้มันเป็นยางเหนียวนะครับทุกท่านนะ อ่ามันเป็นยางเหนียวนะครับ นี่เราขูดออกมามันจะเป็นแบบนี้เลยนะอ่าอันนี้ผมก็จะขูดไปเรื่อยๆนะครับก็ขออภัยด้วยตาผมไม่ได้มองกล้องนะครับตามผมมองหน้างานนะครับนี่นะครับนี่แล้วก็ขูดออกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับขูดแล้วก็ทำการเป่าล้างนะตรงจุดจุดนี้ให้มันสะอาดนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องจะเข้ามาตรงนี้ก่อน นะน้ำมันเครื่องเข้ามาตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปหาเพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็ลูกสูบแหวนนะครับนี่ก็คือกรองโรตารี่นะครับตรงนี้เป็นแผ่นยางเลยนะครับยางมันละลายลงมาตรงนี้นี่เองนะครับทุกท่านนะ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทำความสะอาดด้วยถ้าเป็นไปได้ก็ปีละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับสำหรับรถตระกูลเวฟทุกรุ่นนะครับรถตระกูลเวฟตระกูลไนท์ตระกูลดีม นะครับ อ่าอยากให้ทำความสะอาดกรองโรตารี่นะตรงจุดจุดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นอ่าไส้กรองแรงเหวี่ยงนะครับถ้าหากว่าอุดตันนะครับน้ำมันเครื่องจะไม่เข้าไปหล่อเลี้ยงก้านสูบแล้วก็ไม่เข้าไปหาลูกสูบแหวนนั่นเองนะครับทุกท่านนะณตรงจุดจุดนี้นะครับอ่ามีน็อตสามตัวแล้วก็อย่าลืมใส่ปะเก็นด้วยก็แล้วกันทีนี้เรามาดูไส้กรองน้ำมันเครื่องกรองหยาบกรองชั้นแรกกันนะครับ กรองหยาบกรองชั้นแรกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมีทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่นนะอ่าโดยเฉพาะในรถเกียร์ธรรมดานะครับรถทรงผู้หญิงนี่แหละนะครับจะมีทุกรุ่นรถออโต้ก็มีอยู่ด้านล่างเหมือนกัน ทีนี้ถ้าหากว่าเราเจอไส้กรองน้ำมันเครื่องในลักษณะนี้นะครับให้เอาด้านปลายแหลมเข้าแล้วก็เอาด้านปีกขึ้นบนนะครับด้านปลายแหลมเข้าแล้วก็เอาด้านปีกขึ้นบนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เมื่อเราประกอบไส้กรองหยาบเข้าไปแล้วนะครับทีนี้ห้องกรองโรตารี่ถ้าเป็นตระกูลเวฟนะครับห้องนี้นะครับเป็นกรองแรงเหวี่ยง อย่าลืมใส่ประเก็นนะครับเราต้องใส่ประเก็นนะเพราะว่าเหล็กมันมีการยืดตัวหดตัวขยายตัวนะครับตามค่าอุณหภูมินะครับถ้าหากว่าเราไม่ใส่ประเก็นมันจะรั่วออกทำให้น้ำมันเครื่องนะครับไม่เข้าไปหล่อเลี้ยง ข้อเหวี่ยงแล้วก็เสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับทุกท่านนะก็ให้ใส่ประเก็นก็แล้วกันนะอย่างน้อยก็ตัด ถ้าไม่มีประเก็นก็ตัดปฏิทินใส่ก็ได้นะครับ ทุกท่านเอาละหลังจากที่เราประกอบเข้าไปนะครับ ได้เช็คทุกจุดเราก็มาทำการสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันนะครับ น้ำมันเครื่องที่ไหลออกจากท่อไอเสียนะครับ ไม่ได้มาจากไหนมาจากน้ำมันเครื่องที่เราเอาเข้าไปล่อ ตอนที่รถไม่มีกำลังอัดนั่นเองมันไหลออกไปอยู่ท่อไอเสียก็เลย มีน้ำมันไหลออกจากท่อไอเสียแล้วก็ มีควันจนกว่ามันจะแห้งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะนี่แหละนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นมาจากหนึ่งไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สองปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งสามเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปอย่างเดียวไม่มีการถ่ายออกนะครับ มันก็เลยสะสมตะกอนนะครับ น้ำมันเครื่องหมดคุณภาพก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี เอาละคลิปนี้จบเท่านี้ครับ